เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง วาย พี สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้เลือกอยู่ครับ บ้านสวยสภาพดีทำเลดี เปิดร้านค้าร้านขายของได้สบาย พื้นที่กว้างๆครับ อยู่อาศัยก็เหมาะครับ เดินทางสะดวก มีระเบียงนะครับ ด้านหลังด้านหน้าด้านไว้รับลมชมวิวครับ ด้านหน้าก็มีระเบียงไม้สวยๆครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนบาท บ้านพร้อมที่ดินทำเลดีครับ ทำเลได้เหมาะค้าขายอยู่อาศัยครับ มองไปด้านหน้าถนนครับ มีเพื่อนบ้าน มีตลาดร้านค้าหอพักครับ เปิดร้านค้าร้านขายของได้สบายเลย เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับ ใกล้ตลาด บีฟู้ด หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง สวยๆครับ พื้นที่ดิน เก้าสิบเจ็ด ตารางวา ราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาท สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำ บ้านสองชั้นครับ มีที่เหลือปลูกต้นไม้ด้วย ด้านหน้าก็เปิดร้านค้าร้านขายของกิจการได้ อยู่อาศัยก็เหมาะนะครับ เพราะว่าเดินทางสะดวก ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับ ไม่เปี่ยวไม่กันดาร แปลงนี้อยู่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านใดมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่สามารถติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ